มหาวิทยาลัยเซาธ์อีสท์บางกอกจัดพิธีประสาทปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี เป็นประธานในพิธี มหาวิทยาลัยได้มอบปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาการจัดการ แก่ศาสตราจารย์พิเศษ ดรอเนกเหล่าธรรมทัศน์ และนางสิริวัลสุคนธมาน ปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์และโซ่อุปทาน แก่นายจิรุตวิสารจิต ในปีนี้มีผู้สำเร็จการศึกษารวมทั้งสิ้น หนึ่งพันเก้า คน มหาวิทยาลัยเซาธ์อีสท์บางกอก เปิดสอนระดับปริญญาตรี คณะบัญชีและวิทยาการจัดการ คณะศิลปศาสตร์ คณะนิติศาสตร์ คณะเทคโนโลยีดิจิทัลและนวัตกรรม คณะโลจิสติกส์และเทคโนโลยีการบิน ระดับปริญญาโท หลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต หลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการจัดการโลจิสติกส์และโซ่อุปทาน หลักสูตรศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต ระดับปริญญาเอกปรัชญาดุษฎีบัณฑิต หลักสูตรการบริหารการศึกษา หลักสูตรบริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิต